ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะครับนะประจำวันที่นะครับ13 กันยา ไปจนถึงวันที่นะครับ9 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 นะครับดาวพระเกตุนะครับทำการ นะครับโยกย้ายราศีนะครับนะจากเมถุนนะฮะไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภ นะครับไปปะทะกับดาวมฤตยูนะครับดาวพระเกตุเป็นดาววุ่นวาย นะครับนะเขาเรียกเป็นดาววุ่นวาย ดาวพระเกตุอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะวุ่นวายภพนั้นเรือนนั้นถ้าเป็นในมุมไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมุมดีก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้อะไรมาแบบว่าว่องไวรวดเร็วแต่ดาวมฤตยูเนี่ย นะครับท่านแปลว่าภัยอาเพศนะครับนะภัยอาเพศไปถึงภพไหนเรือนไหนก็จะทำให้เกิดเรื่องนะครับเขาเรียกว่าย่อยยับนะฮะเสียหายนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องระมัดระวังก็คือท่านที่มีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีจรนะอันนี้แหละนะไปกระตุ้นดาวพระเกตุไปกระตุ้นมฤตยูทำให้เกิดความเสียหายแต่ถ้าเกิดว่าทักษะไม่ได้เป็นกาลกินีบางคนนะครับก็จะส่งผลนะครับดีกับดวงชะตาทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีมังกรเนี่ย นะครับดาวมฤตยูเนี่ยให้ผลเกี่ยวเรื่องอะไรก็ต้องบอกว่านะครับนะบางคน นะครับนะสำหรับคนที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะฮะถ้าเกิดว่าทักษาดี ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่ในกรณีที่ นะครับ ไม่ดีเป็นกาลกินีบางคนก็อาจจะมีบุตรโดยเขาเรียกภาวะจำยอมนะครับนะบางคนเนี่ยก็คือพลาดไม่ได้ป้องกัน ก็มีน้องได้บางคนนะหรือบางคนก็ อาจจะโดนในลักษณะที่แบบว่าไม่เต็มใจนะครับก็มีเหมือนกันในกรณีที่นะครับในพื้นดวงเดิม นะครับดาวตั้งรับไม่ดีแล้วสัมพันธ์สุขที่เป็นกาลี นะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลีบางครั้งอาจจะได้สิ่งใหม่ๆไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางคนนะฮะ ถ้าในมุมดีนะบางคนแบบว่าเอ๊ะฉันอยากจะได้น้องหมาน้องแมวแบบพันธุ์ที่แบบ ชอบอะไรเงี้ยซึ่งหามานานสมมติว่าบางคนอยากได้แมวที่เป็นแมวแบบ ตรงกับลักษณะ แมวมงคลอย่างเงี้ยในลักษณะต่างๆก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มีคนอาจจะเอามาให้หรือมีคนเอามาขายซึ่งเป็นของที่มันยากนะบางทีอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นน้องหมาน้องแมวนะฮะแล้วแต่นะครับว่าเราชอบจริตไหนก็มีโอกาสบางคนก็นะครับได้ลูกน้องเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับถ้าเกิดมันอยู่ที่ทักษะแหละแล้วก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมนะถ้าดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องที่เก่ง นะครับมาแบบไม่คาดคิดบางทีเราไปได้คนที่เขามีความสามารถอาจจะแบบสมมติว่าเป็นสายอาหารอาจจะอยู่โรงแรม 5 ดาวแบบฝีมือดีมาก แล้วปรากฏว่าเขามีปัญหากับบริษัทเก่าหรือโรงแรมเก่าหรืออะไรปุ๊บ ก็มาอยู่กับเราเงี้ยเขาเรียกได้มาแบบฟุกๆแบบโหได้คนที่แบบดึงแขกได้อะไรค่ะมันก็มีโอกาสเหมือนกันด้วยอิทธิพลเพราะไปแสดงผลอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับคำว่าปุตตะนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีความรู้สึกโอ้โหฉันรู้สึกดีเหลือเกินปลาบปลื้มมากกับ ลูกน้องปลาบปลื้มมากกับสิ่งที่มันดีนะครับไอเดียจินตนาการก็ลอดเล่นขอให้คุณเข้าใจเลยว่าคุณจะกินระยะเวลาเนี้ยไปถึง2 เดือน นะครับคุณจะมีไอเดียจินตนาการเนี้ยได้ลูกน้องดีได้บุตรหลานดีคุณเตรียมตัวเลยนะครับคุณจะมีไอเดียมีจินตนาการถ้าเป็นสายเก็งกำไรก็จะสามารถเก็งกำไรพวกหุ้นพวกสกุลเงินพวกอะไรเงี้ยได้มันจะเปิดสมองนะถ้าเป็นสาย ครีเอทีฟหรือสร้างสรรค์อะไรก็ว่ากันไปนะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียจินตนาการทะลุออกนอกโลกไปเลยกลายเป็นอัจฉริยะบุคคลนะผลิตผลงานออกมาได้เป็นที่คนยอมรับ นะครับมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเหมือนอย่างพวกอัจฉริยะต่างๆพวกอย่างถ้าเป็นหนังคนชอบนิยายจีนก็เป็นพวกโกเล้งเงี้ยที่ทำพวก นิยายจีนกำลังภายในอะไรเงี้ยนะมันก็จะออกมาแบบจินตนาการแบบดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่าโหทำไม เล่นหุ้นหุ้นก็ตกอ้าวแล้ว <laughs> ปุตตะโดนแล้วเล่นหุ้นหุ้นก็ตกลูกหลานก็ป่วยลูกหลานก็ไม่สบาย มีปัญหากับบุตรบริวารคิดอะไรก็ไม่เต็มขอให้คุณเข้าใจเลยว่ามฤตยูพระเกตเล่นงานคุณแล้ว ถ้าเรารู้ว่าเล่นงานคุณต้องทำตรงข้ามเลยนะจากที่ลงทุนมากก็ต้องลงทุนน้อยจากที่ไว้ใจลูกน้องมากก็ต้องมีความเคี่ยวมากขึ้นปล่อยปละละเลยไม่ได้นะจากลูกน้องคนไหนที่ดูแล้วมันมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาก่อวอร์ดทำให้องค์กรบริษัทมีปัญหา เชิญพักงานไปก่อนเลย นะครับให้สังเกตดวงตัวเองนะครับเพราะว่านี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะพอพยากรณ์ภาพรวมเนี่ยเราไม่รู้ว่าในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนเนี่ยนะครับบุญธรรมกรรมแต่งให้ดาวอะไรมาแต่เราสามารถสังเกตได้จากสัญญาณที่มันจะเกิดขึ้น นะครับนะประมาณนี้ซึ่งชาวราศีมังกรก็จะไปแสดงผลในเรือนที่ผมว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าองค์พ่อจะแนะนำเรื่องนี้ยังไงดีกว่านะครับนะก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับอยู่ที่ทักษะว่าเป็นยังไง โอเค นะครับได้ไพ่นะครับ28นะฮะไพ่28ก่อนให้เข้าใจก่อน คำว่า28นะครับก็คือพระจันทร์กับพระราหูในวิชาโหรเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคู่สมพล คือการร่วมมือกัน นะครับดาวจันทร์เป็นดาวอารมณ์เป็นดาวความรู้สึกดาวราหูเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงนะถ้าในมุมดีนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกหลานบุตรหลานที่เขามีความทุ่มเทนะครับเต็มที่นะครับหรือออกแนวแบบแอบรักแอบชอบแอบปลื้มแอบหวังเคมคุณก็มีเหมือนกันนะคือด้วยความที่คู่นี้มันเป็นคู่เสน่หา เป็นคู่มีนัยยะ สำคัญนะครับเวลาจะทำอะไรยังไงมันไม่ได้มาฟรีๆนะบางทีเราเห็นว่าลูกน้องโอ้โหทำดีกับเราเหลือเกินเขาอาจจะหวังเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัยที่เป็นวัยที่แบบว่า อะไรหัวหน้ากับลูกน้องลูกน้องเพิ่งอายุน้อยๆเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ20นิดๆก็อาจจะมีเกินเลยไปในลักษณะของกิ๊กเรื่องของอะไรก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่28ยังไงมันไม่ใช่คู่ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแน่นอนนะจะมาหวังแบบโอ้โหรักแบบจริงใจด้วยความที่แบบว่าโอ้โหโชคดีอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้คือหวังเคมเต็มที่เลยนะถ้าเกิดตามตำนานชาติเวรนี่บอกเลยนางจันเนี่ยเป็นคนเข็นใจพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยจำเป็นต้องใช้เงินราหูเนี่ยเป็นเจ้าสัวนะเป็นเศรษฐีโอ้รู้อยู่แล้วว่านางจันเข็นใจไม่มีเงินแน่นอนไม่มี ให้ไปอยากได้เท่าไหร่ให้ไปหวังเคมไงเดี๋ยวรอพ่อแม่เขาจากไปแล้วฉันเคมแน่นอน นะปรากฏว่าพ่อแม่ของนางจัน นะครับมีเหตุให้จากไปหนีเลยครับพระจันทร์หนีเลย <laughs> อยู่ไม่ได้หนีเลยนะมันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ดาวพระจันทร์หรือดาวพระราหูโคจรมาเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าจันทร์ล่าราหูราหูล่าจันทร์เนี่ยมันจะเกิดการ คิดไม่ดีอ่ะเขาเรียกมีนัยยะซ่อนเร้นที่จะทำให้เรามีปัญหานะครับ ก็อย่าวางใจนะครับนะถ้าในมุมดีก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมาใส่ใจ take care ใช้จิตวิทยาเพราะดาวราหูเป็นดาวฉลาดนะดาวจันทร์เป็นดาวต้องการคนใส่ใจเมื่อจันทร์เจอราหูเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ชอบอะไรที่มันสร้างความประทับใจหรือโรแมนติกให้กับเราในเรื่องของความรู้สึกนะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะมันจะต่าง แบบอื่นนะฮะ ทีนี้นะครับด้วยความที่ดาวจันทร์เนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรท่านมาจากเรือนคู่สัญญา แล้วดาวราหูเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนการเงินนะครับนั่นเป็นเรื่องของความพึงพอใจสูงสุดนะครับเวลาคุณมีลูกน้องก็มีเกณฑ์ที่ลูกน้องจะทุ่มเทภักดีนะครับให้คุณสูงสุดนะครับในกรณีที่เป็นศัตรูก็ขอให้รู้เลยว่าเป็นศัตรูเพราะคุณไปขัดใจเรื่องเงินหรือไปขัดใจเรื่องความพึงพอใจพิฉะนั้นแล้วตัวคุณเองรู้แล้วว่าคนที่เข้ามาหาคุณลูกหลานบุตรหลานอะไรก็แล้วแต่มันจะมีปัจจัยคำว่า นะครับชอบพอหนึ่งเพราะมาจากเรือนปัตตนิก็คือดาวจันทร์ผลประโยชน์นะครับในเรื่องของราหูที่เป็นดาวชื่อเรือนการเงินแล้วดาวคู่นี้เป็นคู่สมพลซึ่งเป็นการร่วมมือขณะหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นดาวที่เป็นมิตรกันสักเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าคุณจะได้อย่างแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเสียอย่างพิจารณาแล้วทุ่มน้ำหนักให้ดีดาวมฤตยูดาวพระเกตส่งผลให้เกิดเรื่องมันเร็วกว่าปกติจาก3ปีเลื่อนมา3วัน ปุบปับปัจจุบันทันด่วนนะครับดาวมฤตยูเป็นดาวลึกลับเป็นดาวแอบซ่อมดาวเกตเป็นดาววุ่นวายเป็นดาวเร่งปฏิกิริยานะครับทำให้เหตุการณ์มันไวขึ้นนะครับนั่นพิฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีมังกร บุตรหลานลูกหลานไอเดียจินตนาการนะครับนะต้องพิจารณาให้ดีแล้วเรื่องคู่สัญญาเรื่องคู่ครองเรื่องการเงินก็เป็นคีย์หลักสำคัญที่จะนำพามาซึ่งความเจริญหรือความลำบากหรือความยุ่งยากนั่นเองครับ